อาจารย์อย่างการสู้ศึกเลือกอบจเนี่ยในครั้งนี้คือทางค่ายสีน้ำเงินหรือว่าพรรคภูมิใจไทยเขาอาจจะไม่ได้เป็น พรรคการเมืองที่ส่งตัวแทนชัดเจนเพียงแต่ว่ากลุ่มคนที่ลงสมัครเนี่ยบางทีก็แยกไม่ออกเหมือนกันกับสายสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับทางพรรคด้วยค่ะอาจารย์มองว่าในการสู้ศึกอบจที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเป็นภาพรวมค่ะตอนนี้เราพูดได้หรือเปล่าว่าจะเป็นการสู้กันระหว่างค่ายสีแดงกับค่ายสีน้ำเงินนะคะ
โอ้มันคงไม่ใช่ค่ายแค่แดงกับน้ำเงินนะครับมันคงมีหลายค่ายเข้ามาด้วยกันนะครับไม่ว่า
ค่ะ
ในบางพื้นที่มันก็ยังมีค่ายสีฟ้าอยู่นะครับนะแล้วก็มี
อืม
บางพื้นที่อย่างบางแถวสุพรรณก็ยังมีค่ายสีชมพู
ค่ะ อาหลายสีเหมือนกันนะอาจารย์
นะครับ คือมันคงเป็นหลายสีมันคงไม่ใช่แค่สองสีแต่เป็นว่าภาพที่เราเห็นเราจะเห็นว่าเป็นสองสีใหญ่ๆเพราะเนื่องจากว่าแนวทางการทำการเมืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ของพรรคภูมิใจไทยนะครับจากของสีน้ำเงินเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า สีน้ำเงินแนวทางการทำการเมืองเนี่ยเขาเน้นบ้านใหญ่
ค่ะ
นะครับเน้นบ้านใหญ่มาสนับสนุนในการเลือกตั้งระดับชาติแน่นอนการเน้นบ้านใหญ่ในมาสนับสนุนในการเลือกตั้งระดับชาติเขาก็ต้องให้การสนับสนุนกับบ้านใหญ่
อืม
ต่างๆในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นด้วย
ค่ะ
ดังนั้นอย่าแปลกใจว่าเราจะเห็นสีน้ำเงินเนี่ยกระจายไปทั่วไปเกือบในหลายจังหวัดทั่วประเทศ
ค่ะ
ในตามบ้านใหญ่ต่างๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยแน่นอน แนวทางการทำพรรคการเมืองของพรรคเพื่อไทยก็นอกจากอาศัยกระแสแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาศัยบ้านใหญ่ ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าตอนนี้คุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันก็เดินสายเนาะ
อืม ค่ะ
เดินสายทำไมถามว่าทำไมถึงต้องเดินสายช่วย <coughs> การเลือกตั้งนายกอบจในหลายๆแห่ง เพราะนั่นคือฐานที่มั่นฐานของบ้านใหญ่ที่เขาเชื่อว่าจะส่งผลต่อการเลือกตั้งในครั้งหน้า
อืมค่ะ
นะครับฉะนั้นเขาก็ต้องรีบลงพื้นที่ไปเอาคะแนนเสียงไปหนุนบ้านใหญ่ในแต่ละแห่งที่ว่าหนุนได้แล้วมีโอกาสชนะ
ค่ะ
ต่างๆเรานี่เป็นต้น
ค่ะ
งั้นศึกครั้งนี้มันไม่ใช่แค่แดงน้ำเงิน
อืม
มันแดงกับอีกหลายมันมีหลายสีเลยผสมปนเปหมดเลยแต่เอาเป็นว่า ศึกอบจเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่อยากจะใช้คำว่าทุกจังหวัดนะเพราะกลัวว่ามันอาจจะไม่ครบทุกจังหวัดจริงๆแต่ว่าเกือบทุกจังหวัดมันคือศึกของบ้านใหญ่ครับ
อืม อืมค่ะอาจารย์แล้วเกือบทุกจังหวัดเป็นศึกของบ้านใหญ่เราจะเห็นความดุเดือดแบบที่มันเกิดขึ้นที่ปราจีนในพื้นที่อื่นๆอีกไหมคะอาจารย์
ในพื้นที่อื่นผมไม่มั่นใจว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้บ้างหรือเปล่าแต่แน่นอนเราก็พอทราบกันอยู่ว่ามันก็มีพื้นที่อิทธิพลอีกตั้งหลายแห่งนะครับแต่ว่า
ค่ะ
พื้นที่อิทธิพลอีกหลายแห่งเนี่ยมีการใช้ความรุนแรงหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่เห็นหลักฐานอะไรอย่างชัดเจนหรือว่ามีอะไรออกมาแต่ในอดีตมันก็คงเคยมีข่าวคราวทั้งหลายนะครับก็มีของ
อืม
ที่ปราจีนเนี่ยนะครับนะผมมองว่า
ค่ะ
ก็คือการเป็นเรียกว่าบ้านใหญ่หลังหนึ่งเนี่ยหลังใหญ่สุดเลยนะกำลังสะเทือน
ค่ะ
แล้วก็จะมีบ้านใหญ่หลังใหม่เนี่ยเติบโตขึ้นมาแทน
อืม
ค่ะ
นะครับแต่คำถามก็คือว่า อย่าลืมว่าบ้านหลังใหญ่ ที่เติบโตมายาวนานเขาก็ฝังรากลึกไว้ยาว
ค่ะ
นะครับนะก็ไม่มั่นใจว่าไอ้รากลึกยาวๆอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับนะมันพร้อมจะเติบโต
อืม
กลับมาอีกรอบหรือเปล่าหรือบ้านใหม่ซึ่ง
อืม
ฝังรากลึกยังไม่ยาวนานจะสามารถเติบโตได้หรือเปล่าอันนี้คงต้อง
ค่ะ
ค่ะ
รอระยะไกลแต่เป็นว่าศึกเลือกตั้งอบจที่ปราจีนงานนี้ นะครับ <coughs> สายของบ้านใหญ่ โกธร น่าจะเผชิญกับปัญหาสูง
อืม
อืม
นะครับเพราะโกธรก็โดนล็อกตัวไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะส่งใครเป็นผู้สมัคร
ค่ะ
นะครับและในขณะเดียวกัน ข่าวคดีความก็โดน นะครับแล้วยิ่งเป็นข่าวอยู่ขณะนี้เนี่ยในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีนักการเมืองระดับชาติหลายคนลงมา
ค่ะ
ค่ะ
ให้ความช่วยเหลือ มัน เหมือนลุมอ่ะเหมือนนครอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ อืม
เหมือนนครที่เกิดการลุมกินโต๊ะจนกระทั่งแม่ของคุณชัยชนะต้องสอบตกอ่ะ
อืม
อ
อืมอืมืค่ะ
ม
นะครับแต่ปราจีนเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าการลุมกินโต๊ะแบบนี้จะได้ผลขนาดไหนเพราะว่า
ค่ะ
<coughs> สสระดับชาติที่ลงไปก็ไม่ใช่คนที่ มีบารมีมากมายในเขตพื้นที่แถวนั้น
อืมค่ะ
อืม ค่ะแต่ดูเบื้องหลังของสจจอยค่ะอาจารย์คะอย่างเมื่อวานนะภาพนี้เห็นชัดๆเลยในงานศพอะค่ะปรากฏว่าโอ้โหน่าจะเป็นเบอร์ใหญ่ล้วนๆเลยนะคะแล้วตอนแรกถ้าเกิดเราจะบอกว่านี่เป็นฝั่งเพื่อไทยไหมอันนี้เป็นฝั่งกล้าธรรมไหมหรือนี่เป็นฝั่งภูมิใจไทยไหมมันก็พูดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามากันหลายพรรคเลยนะคะถ้าพูดถึงสังกัดพรรคแต่ต่างคนต่างบอกว่าเป็นคนที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางสจจอยเลยอะค่ะอาจารย์ ตรงนี้มันดูแล้วมันแนวโน้มมันน่าจะ
เขาก็คง
ไม่ใช่การแบ่งบ้านแบบนั้นนะคะไม่ใช่การแบ่งสีแบ่งค่ายแต่ว่าเป็นการ
มัน คงไม่ใช่แบ่งสีแล้วตอนนี้ตรงที่ปราจีนตรงนี้นะครับเพราะหลายๆสีมันลุมกินโต๊ะบ้านใหญ่ดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ก็แบบเดียวที่นครนะครับหลายสีมาจับมือกันลุมกินโต๊ะ
ค่ะ
อะไรแม่คุณชัยชนะ
ค่ะ
ผมจำไม่ได้ชื่ออะไรโทษทีนะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทิศทางแนวโน้มมันอาจจะเป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์เพราะอย่างที่เห็นจริงๆภาพที่มันออกมาเมื่อวานนี้ฉันอยากจะตั้งข้อสังเกตด้วยเหมือนกันว่าอย่างคุณจอยที่อาจจะลงเป็นสจด้วยเนี่ยเขาอาจจะลงในนามของพรรคเพื่อไทยแต่คนที่ไปเนี่ยเป็นคุณธรรมนัสซึ่งตอนนี้ก็น่าจะชัดเจนแหละว่าจะอยู่กับพรรคกล้าธรรมมันเป็นการส่งสัญญาณอะไรด้วยหรือไม่โดยเฉพาะกับคุณชาดาที่ไปเท่ากับว่าจริงๆข้างหลังเนี่ยในพื้นที่นี้เขาเคลียร์กันแล้วแล้วน่าจะเป็นการปิดฉาก บ้านใหญ่ของโกธรไปเลยจริงหรือเปล่านะอาจารย์ อาจารย์คะ
ได้ยินครับผมได้ยินไหมครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะอาจารย์ได้ยินคำถามเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือจะบอกว่าปิดฉากถาวรเนี่ยผมคงไม่กล้าบอกว่าปิดฉากถาวรนะ
อืม
อืม
เพราะต้นไม้ใหญ่ที่ฝังรากลึกมานานเนี่ยไม่มั่นใจว่า
ค่ะ อืม
รากทั้งหลายเนี่ยมันยังพร้อมที่จะเติบโตต่อไปหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับจากการที่มีนักการเมืองระดับชาติไปหลายคนแบบนี้คืออย่างคุณธรรมนัสไปโอเคผมว่าโอเคโอเคนะก็คือมาจากพรรคกล้าทำแต่กล้าทำกับเพื่อไทยเขาก็เป็นที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ แน่นแฟ้นนะอาจารย์
กากีนังกัน
ค่ะ
นะครับเป็นกากีนังเป็นเพื่อนสนิทกันเป็น
ค่ะ
คนใกล้ชิดกัน
ค่ะ
ที่ผมสงสัยคือคุณธาดาไทยเศรษฐ์
ค่ะ
ว่าไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไงเพราะถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกคุณวิลาวัลย์เคยก็มาจากพรรคภูมิใจไทยนะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ
คุณกนกวรรณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณกนกวรรณเคยมาจากพรรคภูมิใจไทยนะครับ ดูเหมือนว่า ตัวพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยนิ่ง ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในการลงไปช่วย
อืม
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 ในฝั่งของ โสธรในฐานะอดี
ค่ะ
ค่ะ
บ้านใหญ่วิลาวัณย์นะคะ
ตพรรคภูมิใจไทยเลย
ค่ะ
นะครับในบ้านใหญ่วิลาวัลย์เลยนะครับในขณะเดียวกันคุณธนาชัยเสกกลับไปแล้วไปยืนอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้กับทางฝั่ง
ค่ะ
อืม
ภรรยาของสจ.โต้ง
อืม
นะครับมันก็เกิดภาพที่ตั้งคำถามได้เหมือนกันว่า โดนตัดทิ้งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืมอืม
อีกส่วนหนึ่งค่ะอาจารย์ที่อยากจะชวนอาจารย์วิเคราะห์ค่ะก็คือคำพูดคำแถลงของตัวสจ.จอยเองเมื่อวานนี้ค่ะที่อ้างอิงไปถึงปณิธานของสจ.โต้งว่าต้องการจะดันให้ภรรยาเนี่ยไปเป็นนายกอบจ.ปราจีนบุรีเพราะฉะนั้นจะทำตามความฝันของสจ.โต้ง ตรงนี้เป็นการอาจจะเรียกว่าเป็นการดึงความรู้สึกร่วมของประชาชนมาอยู่ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าในอีกแง่หนึ่งถ้าคนฟังเป็นประชาชนของจังหวัดปราจีนบุรีอาจจะรู้สึกหรือเปล่าว่าเอ๊ะตกลงมาทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อใครแล้วประชาชนอยู่ตรงไหนของเวทีนี้แบบนั้นมันจะพอคิดได้ไหมคะอาจารย์
คือผมว่าคือแหมบางทีมันก็พูดยากแล้วบางทีบางอย่าง พอสจ.โต้งเขาเสียชีวิตไปใช่ไหมครับและนสจ.โต้งเขาต้องดันภรรยาเขาขึ้นมา
ค่ะ
พอถึงจุดตรงนี้มันเป็นคล้ายๆตอนแบบผมไม่อยากใช้คำว่ามันเป็น ช่วงต่อที่เปิดช่องไว้ให้พอดีเลย นะครับกับความรู้สึกกับการความรู้สึกของคนในสังคมเฮ้ยทำไมมันมีการ ถึงว่าใช้ความรุนแรงความอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับคนก็เกิดความเห็นใจ
อืม
ฝั่งที่สูญเสียจนทำให้คะแนนเนี่ยอาจจะเทลงมานะเหมือนตอน ถ้าอย่างการเมืองฟิลิปปินส์คงจำได้อะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตอนอาควิโนโดนยิงเนี่ยแล้ว อาควิโนคนผู้เป็นภรรยาก็ได้เติบโตมาเป็นประธานาธิบดีแทน
ค่ะ
เหล่านี้เป็นต้นนะครับนะผมว่ามันเป็นการอะไรนะ เป็นช่วงของอารมณ์ความรู้สึก นะครับของความสูญเสียของความเศร้าของความเจ็บแค้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับนะมันเป็นตัวดันสร้างความรู้สึกร่วมกันให้คนในชุมชนคนในสังคม
อืม ค่ะ
ว่าคงต้องช่วยเต็มที่เพื่อผลักดันให้เป็นไปตามความฝันแต่อย่างไรก็ตาม
อืม
นะครับผมถามว่า ประชาชนอยู่ตรงไหน ผมก็จริงๆตอนหาเสียงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครพูดเลยว่าใครลงเป็น นายกอบจแล้วจะทำอะไรบ้าง
อืมยังไม่มี
ค่ะ
นะครับนะ
แนวนโยบายใดๆนะอาจารย์ค่ะมัน
ค่ะ
แต่ผมไม่เห็นผู้สมัครคนอื่นเลยนะตอนนี้ยังเห็นแค่คนเดียวเลย
จะกลาย อา <chuckles> อาจจะเป็นเฉพาะพื้นที่นี้หรือไม่คะอาจารย์เพียงแต่ว่าอย่างหนึ่งที่น่าจะตั้งข้อสังเกตด้วยเหมือนกันว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าระบบการเมืองทั้งภาคสนามเล็กสนามใหญ่ซึ่งถ้าอย่างสนามเล็กที่จะต้องใช้บ้านใหญ่ต่างๆแล้วเพื่อที่จะไปหนุนในสนามใหญ่ด้วยเท่ากับว่าตอนนี้การเมืองไทยมันจะกลับสู่แทร็กเดิมด้วยหรือเปล่าอาจารย์คืออาจจะยังไม่เห็นตัวการขับเคลื่อนที่ชัดเจนถึงความเป็นประชาธิปไตยในลักษณะของสิ่งที่มันออกแนวของอุดมคติหรือว่าความเรียกร้องต้องการคนที่จะมาทำเพื่อประชาชนกันจริงๆนอกเหนือจากการ
ค่ะ
สร้างพื้นที่ทางการเมืองของตัวเองนะคะ
การเมืองในอุดมคติมันก็เป็นแค่ในอุดมคตินะครับโลกแห่งความเป็นจริงทางการเมืองมันไม่เป็นแบบที่เราวาดฝันกันไว้หรอก
อืม
นะครับนะให้คือผมอยากให้คิดว่าการเมืองมันไม่มีคำว่าโลกสวยหรอก
ค่ะ
นะครับโลกอุดมคติไม่มีการเมืองคือการทุกคนไปคว้าหาผลประโยชน์และอำนาจกันทั้งนั้น
อืม
การเมืองผมไม่อยากจะมันคือมันไม่ผมขอค้านนะมันไม่ได้ย้อนกลับสู่แท็กเดิม
ค่ะ
มันยังเป็นแท็กเดิม
มันเป็นแท็กเดิมมาตลอดอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์
มาตั้งนานแล้ว มันไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันมีกระแสบางอย่างออกมาว่าเราควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถึงว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็คงเหมือนเดิมมันเป็นแท็กเดิมมันคือมุ่งสู่ผลประโยชน์และอำนาจทั้งสิ้น
ค่ะ อืม
นะครับฉะนั้นผมมองว่า แต่เรื่องของบ้านใหญ่ นะครับเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างบ้านใหญ่กับระดับชาติ
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้มันเป็นวิถีทางการเมืองไทยมาโดยตลอด
ค่ะ
และถึงแม้ในปัจจุบันมันอาจจะมีบางพื้นที่
ค่ะ
วิถีเหล่านี้อาจจะ ลดดีกรีความร้อนแรงลง
อืม
แต่ไม่ได้หมายว่ามันจะจางหายไป
อืม
ค่ะค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ทุกจังหวัดมีบ้านใหญ่หมดครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
มากค่ะอาจารย์ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สุวิชาเป้าอารีนะคะ